ในคลิปนี้แอดแมวก็จะมารีวิวเกม Epic Kingdom NFT ครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยทำงานอยู่บน Binance Smart Chain หรือเป็น chain บี เอส ซี นั่นเองครับ ซึ่งเกมเนี่ยจะมีระบบอะไรครับ Oracle ครับ ที่ปรับความสมดุล และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับผมอ้าวจะเป็นมิตรหรือเปล่าไม่รู้นะครับ งานนี้ก็ต้องวัดกันแบบ Epic นะสำหรับเกมนี้ครับจะเป็นรูปแบบของการเล่นนะ เล่นแบบเออมันก็ไม่ได้ยากนะครับ เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูครับว่าการเล่นเป็นยังไงนะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำการเรียนรู้กันก่อนนะ ตัวเกมครับก็จะมีโหมดอะไรบ้าง มีประจนภัยนะ แล้วก็มี พี วี พี สงครามกริล อันนี้จะเป็นตัวละคร NFT แล้วก็ในส่วนของการเล่นครับ เราก็สามารถดูคร่าวๆจากตรงนี้ก็ได้นะ ซึ่งตัวเกมนี้ครับ ถ้าดูแล้วเนี่ยมันก็ไม่ออกเป็นแนว play to earn เนาะ มันจะออกเป็นแนว click to earn มากกว่า เพราะว่าเราคลิกเข้าไปเนี่ยมันก็เล่นของมันเอง ในส่วนของเศรษฐกิจของเกมเนี่ยเขาก็ได้มีแผนเป็นภาพนะ ให้เราดูแบบง่ายๆ เริ่มแรกเนี่ยเราก็ต้องทำการมิ้นตัวละครกันก่อนครับ โดยจะใช้เหรียญเกมนะ แล้วก็ซื้อบ้านเนี่ยจะใช้เป็น บี ยู เอส ดี ครับ ในการที่เราเนี่ยจะมิ้นบ้านออกมาครับ ในส่วนของ use case เหรียญเกมนี้ครับ เขาก็จะเอาไปใช้นะครับในการอัปเกรดตัวละคร เอาไปฟื้นตัวละคร อัปเกรดอาวุธ แล้วก็เอาไปฟื้นตัวละครนั่นเอง อันนี้เป็นแผนการ ส่วนหุ้นส่วนก็ประมาณนี้ครับ เออน่าจะยังไม่มีนะ <laughs> แล้วก็ทีมหลักครับ การตรวจสอบ เค วาย ซี ก็จะเป็นของเจ้านี้นะ โอเคครับ ส่วน White Paper เนี่ยเราสามารถมาอ่านเพิ่มเติมได้นะ เดี๋ยวแอดจะพาไป test เลยละกันครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็มีคนรีวิวไปหลายๆคนแล้วแหละนะ เรามาอ่านเพิ่มเติมได้ครับ ในส่วนนี้มันก็จะเป็นการบอกพวก rank ระดับต่างๆ การอัปเกรดอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเหรียญ ไอ ดี โอ มีเท่าไหร่นะครับในส่วนนี้มี track มีติด tag ด้วยนะ เซลล์อยู่ที่ ศูนย์ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เริ่มต้นที่ สี่เปอร์เซ็นต์ จะแตกต่างกันไปตาม Oracle อ๋อ มันขึ้นอยู่กับ Oracle นะครับ เริ่มแรกเนี่ยก็ให้เรามาทำการมิ้นตัวละครก่อน เราต้องมีตัวละครทั้งหมด สาม ตัวนะ เราถึงจะสามารถลง map ได้ครับ อ่ะ เราก็จะต้องมาทำการมิ้นตัวละคร สาม ตัวแล้วก็มามิ้นบ้าน เพราะว่าบ้านเนี่ยถ้าเราไม่มิ้นออกมาครับ เราก็จะไม่สามารถไปตะลุยได้ เพราะว่ามันจะใช้เป็นบ้าน บ้านจะจุได้ทั้งหมด สาม ตัวละครด้วยกัน แปลว่าถ้าเกิดว่าใครมีงบนะครับ อยากจะจัดเซตเนี่ย สามารถจัดตั้งแต่ สาม ขึ้นไปเนี่ย แอดมองว่ากำลังดีครับ ซึ่งต้นทุนเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ต้นทุนเนี่ยจะอยู่ที่ สิบห้า เหรียญครับ แอดจะยึดราคานี้เอาไว้เลยนะ แต่ว่าถ้าเราซื้อเนี่ยมันจะลดไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม มันก็จะเหลือประมาณ สี่สิบสอง สี่สิบสองจุดเจ็ดห้า เพราะว่าราคาปกติเนี่ยจะอยู่ที่ สิบห้า คูณด้วย สาม จะอยู่ที่ สี่สิบห้า เนาะ ก็จะได้ลดไปอีกนิดนึงครับ เป็น เจ็ดสิบสองจุดห้า โอเค เราจะซื้อทั้งหมด ห้า ทีมนะ แอดมองว่าน่าจะคุ้มสุด เออ แต่ว่าใครจะหกทีมก็ได้ เดี๋ยวแอดจะลองคำนวณ ถ้าแอดมีทุนเหลือนะครับ อันนี้คือที่มองไว้นะ จะจัดทั้งหมด สิบ ทีมครับ สิบ ทีมเลยนะ เออ เอาแบบสุดๆไปเลย นะ แล้วก็บ้านนะครับ เอ้ย ลืมไปว่ะ มันต้องจัดบ้านด้วยนี่ว่ะ เราเอาแค่แปดก็พอ อ่ะ แปดนะครับ สี่สิบสอง สี่สิบสองจุดเจ็ดสอง พยายามจะไม่ให้บานปลายเยอะนะครับ แปดนะครับ แล้วก็บวกด้วย แปดสิบ เพราะบ้านมันหลังละ หลังละสิบ งบก็จะอยู่ประมาณ สี่ร้อย เหรียญนะ น่าจะได้อยู่ประมาณนี้ ลงทุนสูงเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวขอคิดอีกทีนึงแล้วกัน เพราะว่า เออบางทีเนี่ย เราจัดเยอะเกินไปใช่ป่ะ บางทีอาจจะไม่คุ้มเราด้วยเนาะ เออ ต้องดูดีๆครับ แอดก็ไม่รู้ว่าบ้านพวกนี้เนี่ยจะคุ้มแค่ไหนนะครับ ถ้าเราเปิดได้ สองดาว สามดาวขึ้นไปเนี่ยก็โคตรคุ้มเลยนะ อืม เพราะว่า อย่าลืมนะครับว่ามันเป็น Oracle แล้วถ้ามันจ่าย reward แบบเยอะๆเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะไปเร็วเหมือนกันนะ เออ <laughs> เหมือน พี เค ที อ่ะ เดือนเดียวเรียบร้อย จ่าย reward สูงไง ถามว่าสูงไหมก็ไม่ได้สูงมากครับ แต่ว่าคนปั๊มตัวละครแบบที่แอดทำในที่ที่คำนวณนี่แหละครับ ตอนนั้นเนี่ยแอดอัดไปประมาณพันเหรียญนะครับ แล้วก็ได้ legend มาประมาณ สาม ตัวครับ แล้วก็ได้ epic ประมาณ หก ตัว โอ้โห แล้วตีแบบตีแบบระดับสูงอะนะ ติดบ่อยมากครับ อาร์ ไอ จากตอนแรกเนี่ย สิบ กว่าวัน สิบห้า วันนะครับ เหลือแค่ ห้า วันอย่างเงี้ย โอ้โห โคตรสุดอะ แล้วก็อย่างนั้นนะครับ แล้วหลังๆเนี่ยมันมันเหมือนกับว่า reward ไหลเร็วครับ เขาก็เลยปรับ ปรับให้มันติดยากขึ้นครับ แอดก็เลยต้องลด ลดไอตัวนี้ลงมาครับ ลดไอตัวด่านลงมาให้มันติดง่ายขึ้นครับ ไม่งั้นมันก็ไม่ค่อยติดอะนะ เออ แต่ตอนนั้นคือได้วันหนึ่งประมาณร้อยกว่าเหรียญนะครับ เกือบสองร้อยเลยนะ โอ้โห แบบโหดมาก ไหนบ้านสองดาว บ้านสองดาว อ๋อ power มันจะเยอะกว่าครับ บ้านสองดาว เฮ้ย เจ๋งว่ะ เฮ้ย แล้วทำไมเยอะกว่าอย่างนี้โคตรได้เปรียบเลยนะ บอกเลยอ่ะ ใครเปิดบ้านได้เยอะกว่านี้ ก็ได้เปรียบอีกแล้วอ่ะ แปลว่าเกมนี้คืองบเยอะเนี่ย บอกเลยครับว่ายิ้มยิ้มนะครับ ยิ้มยิ้ม อยากเปลี่ยนตอนนี้ก็เปลี่ยนไม่ได้นะ เดี๋ยวต้องรอ power เต็มก่อน อ๋อ หรือว่าเราต้องแอดเข้าไปใหม่ เอาไม่ได้แล้ว ฟู เต็มแล้ว โอ้โห เฮ้ย เซ็ง แปลว่าเราต้องมานั่งเปิดใหม่นะ อันนี้สองดาวนะครับ จะมีสองหลัง โอเค ทีนี้เราก็จริงๆอ่ะ เราจัดระดับ เราจะจัดเป็นนักเวทเป็นอะไรก็ได้นะ เอามายำๆกันได้หมดเลยนะ มันมันไม่ได้ดูที่ตัวอาชีพเลยนะ <laughs> มันดูแค่ power อย่างเดียวเนาะ power เราเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย รวมแล้วเนี่ย แล้วเราก็ไปด่านที่เราต้องการครับ เราก็ดูได้ว่า เฮ้ย แต่ละด่านเนี่ย power เท่าไหร่ เอาง่ายๆ เกมนี้หลักๆเลยนะครับ ดูที่ power เป็นหลักเลยนะ เออ common ก็ต้องมี power นะ เนี่ย อย่างเงี้ย เยอะ อย่างเงี้ย โคตรเยอะเลยเห็นไหม เนี่ย น้อย คือเกมนี้เน้นที่ power เป็นหลักครับ เออ เรายึดที่ power เลยนะ เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้เห็นแวบๆ น่าจะเยอะสุดนี่ไง โหยระดับ อันนี้น่าจะเท่าไหร่ละ สามร้อย หกร้อย หก หก เจ็ด แปด เก้าร้อยเก้าสิบ โอ้โหย ไม่ถึงเว้ยเฮ้ย ฟูเต็มละ จะแก้แก้ยังไงวะเนี่ย เอาออกไม่ได้ด้วย <laughs> ถ้าของจริงเอาออกไม่ได้นี่เซ็งเป็ดเลยนะเนี่ย เออ โอ้ อ่ะ โอเค คิดว่านะครับ ไอ้ที่แบบว่ามีกล่องเดียวเนี่ย หนึ่งร้อยเหรียญเนี่ย เอาไว้ทำอะไรครับ อันนี้คือมองนะครับ สมมติว่าเขาซื้อไปสามตัวใช่ไหม แล้วทีนี้เนี่ย เขาอยากซื้อแค่ตัวเดียว เพราะว่าพลังงาน power ไม่ถึง แต่เป็นแอด แอดว่าซื้อสามตัวยังไงก็คุ้มกว่าครับ มันลด ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เออ กล่อง แล้วกล่องแรกมีไว้เพื่ออะไรวะ <laughs> เนี่ยครับ มันจะมี power บอกตรงนี้ครับ อย่างนี้เนี่ยจะได้ตาละ สิบห้า เหรียญเลยนะ โคตรโหดอ่ะ โห ถ้าเกิดใครถึงนี่บอกเลยว่า โชคดีมาก เราสามารถดู reward ได้นะ แต่ละอันเนี่ยมันจะมี power บอกอยู่ครับ อย่างนี้เนี่ยก็อยู่ที่ แปดร้อย ครับ แอดก็จัดมาแล้วเนาะ แอดก็สามารถเล่นได้หมดเลย อันนี้ก็ถึงแล้ว เก้าร้อย นะ แล้วก็กดเข้าไปเลย แล้วก็รอนะครับ ให้มันต่อสู้เสร็จ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะ มันเหมือนเกมเป็นแนว click to earn มากกว่าครับ เออ แล้วก็จอมเวทเนี่ยก็เอาคาถาฟัน มันไม่ได้ต่างกับว่า เฮ้ย กับจอมเวทยิงเวทอยู่หลังยิงปิ้ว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  ไม่ครับ เอาคาถาฟัน ตีเนี่ยเคาะโป้งโป้งโป้งอยู่แค่นี้ เฮ้ย งงเลย ถามว่าตัวนี้เนี่ยมีบอทดีไหมครับ ก็ต้องบอกว่าถ้ามีก็ดีนะ คือถ้าใครมีบ้านหลายๆหลังเนี่ย แล้วมีบอทช่วยในการเล่นเนี่ย บอกเลยครับว่าโคตรฟินนะครับ โคตรฟิน เออแบบ คือมัน แต่ว่าอันนี้มันอาจจะใช้เวลาจริงๆ ถามว่าเราเล่นเองได้ไหม มันก็เล่นได้ครับ คือเราก็นั่งกดใช่ไหม แล้วก็รอไปเรื่อยๆ คือแอดมองว่าถ้าเกมนี้เนี่ยมีบอทก็ดีนะ แต่ถ้าไม่มีก็อาจจะเมื่อยมือนิดหน่อย ถ้าเกิดว่าใครมีทีมเยอะก็อาจจะต้องกดเล่นไปเรื่อยๆครับ แต่โดยรวมแล้วครับ ตัวเกมเนี่ยก็เล่นไม่ยากเลยครับ ส่วน อาร์ โอ ไอ เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วันนะครับ ขึ้นอยู่กับคุณภาพของตัวละครนะ ถ้าเกิดใครได้ระดับ Epic นะครับ ระดับ Legend สูงๆ แล้วไปตีดาบที่พลัง Power แปดร้อย อันนี้เนี่ย ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ ห้า เหรียญครับ ถ้าเกิดว่า ห้าจุดห้า เนี่ย เราเอามาคำนวณนะ สาม วันเท่ากับว่าเราจะได้คืน หนึ่ง ตัวละครครับ ตัวเกมนี้เนี่ยสรุปเลย อาร์ โอ ไอ นะครับ ก็จะอยู่ประมาณสัก สามสิบ นะครับ ถึง สี่สิบ วัน หรือถ้าน้อยสุดเนี่ยก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้พลัง power เนี่ยสูงแค่ไหนครับ ที่เราจะสามารถจัดทีมแล้วก็ไปตีดาดไกลๆได้นะ ถ้าเรายิ่งตีดาดไกลได้ เราก็ยิ่งได้ reward มากขึ้น ก็ทำให้ อาร์ โอ ไอ เราสั้นลงครับผม โอเคครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ